สำหรับใครนะครับที่เข้ารับการฉีดวัคซีนโควิด -19 นะฮะแล้วก็เตรียมตัวที่จะเข้ารับการฉีดวัคซีนนะครับแล้วยังไม่รู้นะครับว่าต้องเตรียมตัวยังไงนะครับต้องนอนหลับกี่ชั่วโมงต้องพักผ่อนยังไงต้องอดอาหารหรือเปล่าเนี่ยนะฮะวันนี้นะครับเรามาฟังขั้นตอนการเตรียมตัวแล้วก็ทั้งก่อนนะครับแล้วก็หลังการเข้ารับการฉีดวัคซีนกันเลยครับผม การเตรียมตัวทั้งก่อนและก็หลังการฉีดวัคซีนโควิด -19 ครับ
ก่อนฉีดวัคซีน อย่างแรกควรนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ เป็นระยะเวลาประมาณ 2 วัน โดยในแต่ละวันควรนอนให้ครบ 6-8 ชั่วโมง งดเล่นเกมหรือดูซีรีส์ก่อนหลัง 3 ทุ่มก็ควรนอนได้แล้ว
อย่างที่สองนะครับ หลีกเลี่ยงเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีน เช่น กาแฟหรือน้ำอัดลม หรือเครื่องดื่มที่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์ ควรดื่มแต่น้ำเปล่าสะอาด และดื่มให้เพียงพอต่อร่างกาย เพื่อลดผลข้างเคียงจากการฉีดวัคซีนครับ
อย่างที่สาม งดออกกำลังกายที่ทำให้มีเหงื่อ 2 วัน ทั้งก่อนและหลังฉีดวัคซีน โดยเฉพาะอย่างยิ่งข้างที่ฉีดวัคซีน เพื่อลดอาการปวดและผลข้างเคียง
อย่างที่สี่นะครับ หากมีโรคประจำตัว ประวัติการแพ้ยา หรือข้อมูลอื่นๆที่แพทย์ควรทราบ ควรแจ้งข้อมูลเหล่านี้ให้แพทย์ทราบก่อนรับการฉีดวัคซีนนะครับ
หลังฉีดวัคซีน ควรปฏิบัติตามดังนี้ 1. ควรนั่งรอ 30 นาที เพื่อสังเกตอาการข้างเคียงหรืออาการแพ้วัคซีน
และอย่างสุดท้ายคือ เมื่อเรานั่งรอดูอาการครบ 30 นาทีแล้ว ก่อนกลับบ้านให้ตรวจวัดความดันโลหิตด้วย และเมื่อกลับถึงบ้านก็ให้เช็คอาการของตัวเองอีกที ถ้าพบปัญหาก็ให้รีบติดต่อแพทย์โดยด่วน
อาการแพ้วัคซีนมีดังนี้ มีไข้สูง ปวดศีรษะอย่างรุนแรง หลอดลมตีบ หายใจลำบาก เจ็บหน้าอก เลือดออกจำนวนมาก ผื่นขึ้นทั้งตัว ลมเป็นพิษ อาเจียนมากกว่า 5 ครั้ง ปากเบี้ยว กล้ามเนื้ออ่อนแรง ชัก หมดสติ หน้ามืด และเป็นลม
หากสงสัยว่ามีอาการแพ้วัคซีนโควิด หรือมีอาการดังกล่าวข้างต้น ควรรีบไปโรงพยาบาลทันที คำแนะนำหากมีไข้ ให้ทานพาราเซตามอล 500 มิลลิกรัม ครั้งละ 1 เม็ด ขอบคุณข้อมูลจากศูนย์แถลงข่าวสถานการณ์โควิด-19 กระทรวงสาธารณสุข